สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าค่ะวันนี้จอมพาคุณลูกค้าเข้ามาเที่ยวที่ดินบ้านสวนคลอง14 อีกครั้งหนึ่งค่ะคุณลูกค้า สะพานข้างหลังที่คุณลูกค้าเห็นนี้นะคะ จอมให้ชื่อว่าเป็นสะพานกล้วยไม้ค่ะคุณลูกค้าค่ะ เพราะว่าด้านในที่คุณลูกค้าเห็นนี้เป็นวงเวียน 22 ไร่ตรงนี้ ในอดีตเคยจะจัดเป็นพื้นที่ชุมนุมงานกล้วยไม้โลกค่ะคุณลูกค้า บ้านสวนคลอง14 ตอนนี้มีข่าวดีค่ะคุณลูกค้าขานะคะ คุณลูกค้าท่านไหนที่อยากได้ที่ดินแนวบ้านสวน แต่ว่าเป็นขนาดแปลงเล็กเนาะทำบ้านสวนน่ารักน่ารักนะคะ ตอนนี้เรามีข่าวดีค่ะ บ้านสวนคลอง14 เรามีแปลงเล็กแล้วค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่ขนาด 105 ตารางวา 1,900 บาทต่อตารางวา คุณลูกค้าไปดูรายละเอียดกันค่ะ ค่ะคุณลูกค้า ตอนนี้จอมพาคุณลูกค้าเข้ามาอยู่ที่หน้าแปลง P1 P2 ของเราค่ะนะคะ แปลง P1 P2 ขนาดแปลงอยู่ที่ 105 ตารางวาค่ะคุณลูกค้าค่ะ เป็นแปลงขนาดเล็ก 1 งานนิดๆค่ะคุณลูกค้านะคะ แปลงนี้ดีงามตรงที่ว่าดินถมเต็มนะคะ ดินถมเต็มนั่นแล้วสูงกว่าถนนค่ะคุณลูกค้าค่ะ แล้วก็ ที่ดีงามอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณลูกค้าดึงน้ำดึงไฟใกล้ๆไฟฟ้าอยู่ตรงข้ามหน้าแปลงค่ะ ใกล้ๆห่างกันเพียงแค่ 5 เมตรนะคะ คุณลูกค้า ตรงนี้ช่วงนี้เราจัดโปรโมชั่นนะคะ ที่ดินแปลงนี้คุณลูกค้าซื้อได้ในราคา 5,900 บาทต่อตารางวา ก็รวม 1 แปลงก็ประมาณ 600,000 นิดๆค่ะคุณลูกค้าค่ะ สดได้ผ่อนได้ถนนหน้าแปลงกว้าง อันนี้คือแปลง P1 P2 ขนาด 105 ตารางวาค่ะคุณลูกค้า ค่ะคุณลูกค้าค่ะได้ดูรายละเอียดกันแล้วนะคะ ที่ดินแปลงเล็กสดได้ผ่อนได้บ้านสวนคลอง14 ขนาด 105 ถึง 355 ตารางวา ราคา 5,900 บาทต่อตารางวา คุณลูกค้าติดต่อนัดหมายเข้าดูแปลงที่ดินกับจอมได้ค่ะนะคะณจอมบ้านสบายใจ 062-157-4449 ขอบคุณมากค่ะ